Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ ศิลปะ สาระดนตรี
ช่วงเสียงของมนุษย์ ปัจจัยที่มีผลต่อคุณภาพเสียงของมนุษย์ เสียงของมนุษย์แต่ละบุคคลมีลักษณะเฉพาะตัว คุณภาพของเสียงมนุษย์ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างดังนี้ หนึ่ง ความแตกต่างของโครงสร้างอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย เช่น รูปร่าง ใบหน้า สมอง ซึ่งเป็นปัจจัยในการแยกแยะเสียงพูดของมนุษย์ สอง ภาษาท้องถิ่นหรือภาษาดั้งเดิมของชาตินั้นๆ ที่มีส่วนในการกำหนดลักษณะของการเปล่งเสียง สาม เส้นเสียงเป็นสิ่งที่กำหนดเสียงพูด และเสียงขับร้องเพลงของมนุษย์ เสียงของมนุษย์ เสียงของมนุษย์แบ่งเป็นสองชนิด คือ เสียงพูดและเสียงขับร้องเพลง เสียงขับร้องของมนุษย์ตามหลักสากลแบ่งออกเป็นสี่ประเภท ดังนี้ หนึ่ง เสียงโซปราโน เสียงสูงของผู้หญิง สอง เสียงอัลโต้ เสียงต่ำของผู้หญิง สาม เสียงเทเนอร์ เสียงสูงของผู้ชาย สี่ เสียงเบส เสียงต่ำของผู้ชายนะครับ หลักและวิธีการขับร้องเพลงไทยสากล หนึ่ง ศึกษาทำนองเพลงให้เข้าใจอารมณ์เพลง เพื่อจะได้แสดงอารมณ์ให้ถูกต้องและเหมาะสมกับทำนองเพลงนั้นๆ สอง ศึกษาเนื้อร้องให้เข้าใจความหมายของเพลง เพื่อจะได้เน้นเสียงหรือทอดเสียงได้เหมาะสมกับเพลง สาม ปรับอารมณ์ของตนเองให้สอดคล้องตามอารมณ์ของเพลง เพื่อโน้มน้าวจิตใจของผู้ฟังให้คล้อยตาม สี่ ขับร้องให้ถูกต้องตามคำร้อง ทำนอง และร้องให้ถูกต้องตามจังหวะ ห้า ร้องให้เต็มเสียง ออกเสียงสระ พยัญชนะให้ถูกต้อง ชัดเจน หก แบ่งวรรคตอนของการหายใจให้ถูกต้องเหมาะสมกับบทเพลงนั้น ตัวอย่างเพลงไทยสากลที่ควรฝึกขับร้อง
ตัวอย่างเพลงไทยสากลที่ควรฝึกขับร้อง มีดังนี้ เพลงใกล้รุ่ง ทำนอง พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร คำร้อง หม่อมเจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริ จักรพันธ์
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆ ชุ่มชื่นฤทัยหวานในจะปาน ฟังเสียงบรรเลง ขับเพลงประสาน จากทิพย์วิมาน ประทานกล่อมใจ ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาริวันอวนกินและคนมนทา โอในยามนี้พลานหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภา แสนเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอน เฝ้าเชยชิดช้อน ลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขาน สอดคล้องกังวาน สาบซ่านจับใจ
เพลง ค่าน้ำนม เนื้อร้องทำนอง ไพบูลย์ บุตรขัน
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ครวญคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอกว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย